มาดูครับคนนี้ก็3ยกนะครับท่านผู้ชมครับมวยหญิง เพชรธิดาสิทธิ์ครูออสครับ กับพี่แรง19มังกร เพชรธิดา สาวสวยจากสำโรงวิทยาคาร สิทธิ์ครูออสครับนี่เอาเท หลีกเลี่ยงการทำผิดกติกาการทำฟาวล์นะครับ เพื่อนล้มแล้วก็อย่า ใช้เทคนิคอะไรทั้งสิ้น แสนร้ายแสนร้ายส่งนวมด้วยนะครับ มวยทุกคู่ที่ชกเสร็จให้ส่งนวมทุกคู่นะครับ ลดงานโคศกลงในจะให้โคศกว่าทุกเทือทุกเทือหลาย บอกเทือเดียวก็ให้หูนะครับส่งแล้วเอาไปน่วมไปส่งนะครับเด้อ อัน20คู่ก็ว่า20เทือได้น้องจอย
อย่างน้อยกับประกาศเลื่อนรถ
<laughs> น้องอาจารย์เพี้ยน โคศกให้งานหลายอยู่แล้วนะครับ
ร่วมกันสรุปกัน อย่ามาหลายครั้งกันเดี๋ยวมันจะหล่นหายกัน อย่ามากันเป็นขยักหลายๆละลอกค่ะ เรื่องทุนการศึกษานี่เงินของท่านต้องรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนะคะ เรานี่คือมันชัดเจนอยู่แล้ว ซุปเปอร์บอลมาแล้วก็เตรียมเลยสิครับ จะไม่ยากอะไรอาจารย์เพชรก็เตรียมเลยหมดคู่สำคัญเนี่ยเตรียมเลยเดี๋ยวไล่เรียงขึ้นเลย
ซุปเปอร์บอลจะชกกับพยัคฆ์เล็กใช่ไหม
นี่ท่านผู้ใหญ่ชาญท่านก็มารออยู่แล้วเตรียมเลยก็เตรียมเลยต่อจากคู่ของ ทางด้านยอดเหล็กเพชรกับพีรพัฒน์เนี่ยก็เอาเลย
เอาเลย
เอาพยัคฆ์เล็กซุปเปอร์บอลเลยจะยากอะไรเนี่ยคู่สำคัญเลย เอาเชิญบนเวทีนี่คือคู่6เพชรธิดานี่แดงชีแรกน้ำเงิน3 ยกเท่านั้นตอนนี้ยก2คู่ต่อไปก็ไข่หวานกับหลักหินคู่7คู่8ก็เป็นเสือเจ้ยกับสิทธิพงศ์แล้วก็จะเป็นคู่พิธีการเลยเอาจังสันดีกว่า
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องแล้วก็ไล่เรียงคู่สำคัญเลย ท่านเตรียมไว้เลยล่ะ จะไล่เรียงไปตั้งแต่ปราบปรามกวนอู ยอดเหล็กเพชรพีรพัฒน์ แล้วก็
พยัคฆ์
พยัคฆ์เล็กกับซุปเปอร์บอลเลยนี่
ซุปเปอร์บอล ครับใช่ครับ
เอาปาดอนปาดอน เกาไม้น่ะเสียเตยเข้ามา10,000ท่านเอามาให้มันตกไปครบ10,000จะสิเก๋กันมาหลายเท่านั้นปิดงบการขาย ซ้ำ10,000พ่อ
สรุปแล้วเสือใต้มี10,000นะครับ
น่ะ
อ้าว
เคลียร์ขึ้นใส่เพิ่นเอา6,300พ่อ
โอ้
สรุปจบแค่นั้น
โอเคโอเค
ไม่ต้องเกกันไปเกกันมาให้ยาก ยกสองบนเวที อ้าวและแล้ว
อ่า
เอาละเอาละได้เป็นประสบการณ์นะคะ
โจมโจมโจม
สร้างประสบการณ์สร้างกระดูกกันไปค่ะ
ไม่ว่ากันนะครับ
ครับ
มีแรงช้างห้วยวังนองก็มาด้วยเสียช้าง
ไม่พลาดครับ เซียนโอ๊ตท่านผู้การโควิด
เสียโอ๊ต ผู้การโกวิทขาประจำขาประจำเลย
ปลอดโปร่งอาจารย์ผู้การเพิ่นห่วงเพิ่นเป็นห่วงเป็นใยเพราะว่าโซนบ้านเพิ่นมันฝนตก บางบายหัน ก็ถามกันโยว่าตกหรือเปล่า
มาดูครับตอนนี้
ยกที่หนึ่งค่ะยกที่หนึ่งค่าน้ำมันรถ2,000นะไปกับ
เอาละครับเพชร
บางละพัน
น้องไม้ เก้ามังกรเก้ามังกรว่ายังไง น้ำเงินจากบ้านเบนนะครับบอใบไม้น้องจอย ปราสาทบ้านเบนทางบ้านหนองอม ทุ่งศรีอุดมนะครับ เอาละครับเตะขวาเข้าไป ตอนนี้ได้ใหญ่กว่านะครับน้องไม้ นี่ น้องไม้กับน้องหมวยเอาหมวยกับไม้ มอม้าเหมือนกันหมวยกับไม้ เอาไม้ไม้หมวยหมวยหมวยเทไม้ลงไปแล้ว เอาไม้หมวยเตะขวาเข้ามา เอาไม้จับได้ยังตีไม่ถนัดครับ เพชรน้องไม้19มังกรชุดแดงน้ำเงินก็น้องหมวยปราสาทบ้านเบน หักลงมาเทลงไปด้วยกัน กอดเขาเราก็ลงไปด้วย มีศอกมาบวก พยายามจะยัดด้วยเข่าครับหมวยหมวยจ๋าหมวย หมวย เท โอ้โห หมวย
ไปต่อไป
หลายท่านบอกว่าอยากจะเร็วอยากจะเร็วพิธีกรโฆษกยิ่งอยากให้เร็วกว่าท่านครับ
เพราะเรามีงานทุกวันต้องไปทุกวัน เรายิ่งอยากให้ไวค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณถ้วยนักชกยอดเยี่ยมจาก คุณพาทำสะอาดด้วยนะคะให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ ท่าน วันนี้ สนับสนุนถ้วยดุเดือดนะคะร้อยตำรวจเอกนิพนธ์ แล้วก็คุณนายวงเดือนนะคะ สุพรรณตั้งใจ สนับสนุนช่วย ดุเดือด แล้วก็ท่านพาทำสะอาดด้วย
มาดูครับลุ้นกันต่อครับไม้กับหมวย
ยกสองค่ะ
ไม้นี่อยู่แดงครับหมวยอยู่น้ำเงิน
มี 2,000 ค่าน้ำมันรถ
จิ้มขวาเข้าไป ต้องแกะออกมาครับอาจารย์ทีเด็ดซับต่อครับ โอ้แข้งขวาของหมวยหมวยหมวยสาวหมัดเข้าไปเลย นี่ยกสองยกสอง ไม้อย่าหมดนะไม้นะหมดแล้วยุ่งนะไม้นะ
ข้างบนหมดข้างล่างก็หมดเหมือนกันละค่ะ
หมดเนี่ยหมายถึงหมดแรงนะครับ คนข้างบนหมดแรงคนข้างล่างก็หมดเงิน
หมดแรงใจเช่นกัน
อ้าวดู เตะขวาเข้าไป อ้าวดูหมัดอ้าวหมวยหมวยตีเข่า มือใหม่หัดขับด้วยกันแล้วเท ละแต่เพิ่นบ่มีเขาก็เอาขึ้นคือเก่า
เอา รับทราบสิทธิพงศ์ ยกสุดท้ายบนเวที ตอนนี้คู่สี่คือเพชรน้องไม้กับน้องหมวยจ้าเป็นคู่สี่ คู่ห้าก็จะไปแสนร้าย
ตอนนี้
กับเพชรเงินทอง
เสือเต้ยเพิ่มอีก 3,000 เป็น5ใช่ไหม
เอาค่ะ
เสือเต้ยมาอีก 3,000 เด้อ
เก่าใหม่เป็นพันนะเป็น 5,000 ค่ะเก่าใหม่ เสือเต้ยวันนี้ใช้สีเสื้อสีผู้ใหญ่อ้วนนะคะ เลี่ยงกันไปครับเลี่ยงทางถากันไปครับ ที่สำคัญผู้ใดมาว่างทุนการศึกษานะผู้นั้นมารับขึ้นได้จะเปลี่ยนหนากันมาเด้อพี่น้อง แพทย์สนาม ผู้เหตุเวียกเหตุงานหรือว่าโค้สงนี่โมเมนต์คนแถวนี้เราจะจำหน้าจำตากันบ่ได้ทั้งหมด เรื่องเงินเรื่องยิ่งใหญ่พี่น้องอย่าเปลี่ยนหน้ากันมาคนไหนมาวางคนนั้นมารับกับ ยกสุดท้ายค่ะบนเวที เพชรน้องไม้น้องหมวย
เอา
เราผลนะคะ
ผลยังเป็นทางการครับ บทสรุปคู่นี้
ไปที่
น้องหมวยนะครับอ้าวดีใจด้วยนะครับ
น้องหมวยศิษย์ปราสาทหินบ้านเบน
จากอำเภอทุ่งศรีอุดมครับ
ค่ะ